ข้าวเจ้านะคะ นี่ข้าวเจ้าหอมมะลิ ข้าวเจ้าหอมมะลินะคะ ดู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  แห้งออกห่วงออกมาแล้วเนาะจ้าข้าวเจ้าข้าวเจ้า สิได้กินสิเกี่ยวมื้อใดนอเบิ่งห่วงมันเฮาแตะซำนี่เด้นี่ ว่าสิเกี่ยววันที่สิบ สิบพฤศจิกายนมันสิได้เกี่ยวบ่ล่ะพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งนี่ข้าวเจ้านะจ้านี่ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าหอมมะลินะคะ นี่มันออกห่วงซ้ำนี่แม่ค่ะ วันที่สิบมันสิพอเกี่ยวปะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบอะไรคะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด จะเกี่ยววันที่ สิบ พฤศจิกายน วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม มันสิพอเกี่ยวบ่คะ นี่เฮาก็ซ้ำนี่เด้ เฮาก็ซ้ำนี่นึงเด้ เบิ่งเบิ่งเฮาก็ซ้ำนี่แม่จ๋า สิพอเกี่ยวบ่ล่ะฮึ โอ้เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดจั่งใดนี่เอา นัดรถเกี่ยววันที่สิบนะ นัดรถเกี่ยววันที่สิบพฤศจิกามันสิพอเกี่ยวบ่ล่ะน้อบัดที่นี่ บัดที่นี่เขาอันนี้ นี่ เขากขอหกค่ะอันนี้
ไม่ทันหรอกดูว่า
เขากขอหกแหม
บางอันนะเพิ่งออก
มันผึ่งแท่งหมากออกมา สิพอเกี่ยวบ่คะวันที่สิบพฤศจิกายน พี่น้องวาสเลอร์พี่น้องพรม เบิ่ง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  มันยังอ่อนโพดเนาะว่าละกันได้อาทิตย์หน้ามันก็จะกลม อาทิตย์ต่อไปมันก็สีเหลืองสีเหลืองหน่อยหนึ่งซึ่งหอดเวลาเกี่ยวพอดีเนาะนี่บางอันมันเห่ากระแทงขึ้นมาแบบนี้แม่จ้ามันละพอเกี่ยวอยู่บ่จ้าเขานั่น แต่ได้เว้ารถเกี่ยวไว้นะวันที่ วันที่สิบเนาะสิบพฤศจิกายนมันจะพอเกี่ยวไหมล่ะคะทุกคน นี่พามาเบิ่งเขาคันมันซ้ำนี่มันแมนแล้วนี่อันนี้มันกลมแล้วเด้จ้านี่ อันนี้มันกลม บัดอันนี้ตีปะนี่ เฮาแต่แท่งออกมาจังใดจังบ่พร้อมกัน โอ้ยเฮ็ดจังใดล่ะเนาะบัดนี้นัดรถเกี่ยววันที่สิบ สิบ่ได้เลื่อนเพิ่นซะบ่ล่ะ เบิ่งน้ำในนาก็เรือบักหลายเลยเด้ค่ะ เฮาบ่ปล่อยน้ำออกบ่ตาก โอ้ น้ำในนาก็เยอะมาก
เดี๋ยวไปถามผู้ลูกกัน
เบิ่งเด้อจ้าเบิ่งเด้อจ้า
อ๋อคนบ่ทันได้ปล่อย
สิพอเกี่ยวบ
ตีนบ้านเขาก็ยังทันได้ปล่อยอยู่
่ นี
เบิ่งไห้นี่ติล่ะ
เบิ่งไฮ่นี่แฮงกำลังแทง เฮ็ดจั่งใดน้อ สิพอเกี่ยวบ
เขาบ่ได้ เขาบ่ได้ปุ๋ย
่ บ่ได้ปุ๋ยบ่เป็นหยังค่ะ
รู้เลยว่าเป็นจั่งซี้
กิน กินส่ำได้ เพราะว่าบ่มีเงินซื้อปุ๋ยใส่ก็กินส่ำมันมีล่ะจ้า ลงทุนน้อย รอดูผลผลิตว่าเราจะได้เยอะแค่ไหน เพื่อน
หน้าดำปกติได้เท่าไหร่วะแปดสามยี่สิบสี่
เอา
สองร้อยสี่
เอา ฮวงข้าวมาฝากเนาะจ้ะ เบิ่งงามเด้ฮวงข้าวฮวงนี่
อืมปลาหลายอยู่นี่น้ำขุ่น
นี่ละจ้ะ ซอยพิจารณาได้เด้อค่ะพี่น้อง พอสิเกี่ยววันที่สิบแหม สิได้เกี่ยวบ่ค่ะ